พาคุณผู้ชมลงใต้ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อคืนฝนถล่มทั้งคืนและปรากฏว่าดินที่มันอุ้มน้ำเป็นจำนวนมากเนี่ยเขาเรียกว่ามหาศาลเลยมันรับไม่ไหวแล้วถล่มลงมาทับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนทิ้งเอาไว้แต่ความเสียหายดูนะฮะ โอ้โห
น่ากลัวมาก
โอ้คือเป็นน้ำที่มาจากบนเขาแล้วไหลทะลักตรงบริเวณชุมชนด้านหลังวัดกิติสังคารามหรือวัดกะตะนะฮะในอำเภอกะลนตรงนี้คือบริเวณชุมชนแล้วลองไปดูจุดที่น้ำแล้วก็ดินมันสไลด์ถล่มลงมา โอ้โห คุณผู้ชมราบพนาศูนย์ต้องพูดแบบนี้เลยดูภาพทางซ้ายมือขยายใหญ่ได้เลยนะฮะ กองดินกองหินเต็มไปหมดเลย แล้วมันจะมีคลิปที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ถ่ายเอาไว้เพื่อที่จะเข้าไปค้นหาร่างของผู้ที่ติดอยู่ใต้ซาก
ลม
บ้านแล้วก็รีสอร์ทที่มันถล่มลงมานะฮะ
ยังพัดแรงอยู่เลยฝนยังตกอยู่เลยข้างหลังมีรถยนต์ บ้านฮักบ้านฮักหมดแล้ว ลมยังพัดแรงอยู่เลยฝนยังตกอยู่เลยข้างหลังมีรถยนต์ บ้านฮักบ้านพังหมดแล้วเข้าบ้านนะ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับตักสอยซ่องนะครับตรงนี้จะฮักหมาหมาหมานะครับพื้นที่อื่นเป็นทุยบางนะครับผมเดินเท้าเข้ามากับผู้ใหญ่เพชรนะครับเอ่อถนนทุตัดขาดแล้วประตักต่อยซ่องมีดินโคลนถล่มลงมาก้อนหินก้อนใหญ่ มีรถพังบ้านพังคนติดอยู่ในบ้านนะครับสภาพความเสียหายนักหมาบริเวณนี้นะครับ
โอ้โหแล้วดูนะฮะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ย คือทิ้งไว้แต่ซากความเสียหายเขาบอกว่าตรงนี้บ้านที่มันถล่มลงไปเนี่ยประมาณสามหลัง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสามหลังที่ปลูกต่อเนื่องติดติดกันเนื่องจากว่ามีทั้งรีสอร์ทของนักท่องเที่ยวบ้านพักคนงานแล้วก็บ้านของชาวบ้านด้วย
ค่ะ
คือตอนนี้นะฮะเท่าที่มีรายงานตอนแรกเริ่มเดิมทีบอกว่า
พื้นที่อื่นเป็นทุยบางนะครับ ผมเดินทาง
สูญหาย
นะครับ
ห้าคน
ถนนที่
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีเสียชีวิตสองคนใช่ไหมฮะ
คาดแล้วประตักต่อยซ่องมีดินโคลนถล่มลงมา
ใช่ซึ่ง
ก้อนหินก้อนใหญ่
ใช่ค่ะรายงานล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มค่ะคือมันมาเร็วจริงๆจน
มีรถ พังบ้านพังคนติดอยู่ในบ้าน นะครับ สภาพความเสียหายนักหมา
อืม
หลายคนเขาตั้งตัวไม่ทันนะคะ
บริเวณนี้นะ
ตอนนี้เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดผู้เสียชีวิตตอนนี้มีแปดศพด้วยกันแล้วก็สูญหายนะคะเป็นเด็กชายชาวต่างชาติอีกหนึ่งรายค่ะ
ลมยังพัดแรงอยู่เลยฝนยังตกอยู่เลยข้างหลัง
ทางด้านของคุณสุวิทย์นะคะ สุริยวงศ์ค่ะปลัดค่ะ มีการเผยบอกว่าในช่วงประมาณตีห้าเนี่ยมีการได้รับรายงานจากผู้ใหญ่บ้านว่ามันมีเหตุดินถล่มเนี่ยแหละ แล้วก็มีการเร่งการช่วยเหลือนะคะ และเจ้าหน้าที่ค่ะก็บอกว่าฝนเนี่ยมันเริ่มตกมาตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืน
อืม
แล้วทีเนี้ยได้รับรายงานช่วงตีสี่ว่ามันมีน้ำท่วม ล่าสุดตีห้ามันเกิดเหตุดินถล่มเลย แล้วก็มีคนติดอยู่ข้างในพอมาถึงเนี่ยโอ้โหตกใจมากเลย
อืมขณะเดียวกันในจำนวนนี้เราไปเจอกับผู้ที่รอดชีวิตด้วยนะฮะ
คุณกนกวรรณบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตีห้าเขากับสามีตื่นขึ้นมาตามที่น้องจอยเล่าเลยแล้วจากนั้นมวลน้ำไหลผ่านเข้าประตูบ้าน ใช้คำว่ามวลน้ำมหาศาลด้วย ทั้งสองคนค่ะบอกแบบนี้จะเอาชีวิตรอดใช้วิธีไหนรู้ไหมท่อนซุงมันไหลมาทับต้นขาก็พยายามที่จะดิ้นรนออกไปมันเคลื่อนไหวไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าเอ้ยถ้าเราขยับมากกว่านี้มันต้องมาทับร่างเราตายแน่เลย
อืม ครับ
อืม
ปรากฏว่าเธอบอกแบบนี้ช่วงวินาทีนั้นเธอพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองเพื่อนข้างห้องเหมือนกับรู้พยายามจะเข้ามาช่วยตอนนั้นขยับไปไหนก็ไม่ได้แต่กระแสน้ำที่มันมาเหมือนพยุงอ่ะเหมือนไอ้กระแสน้ำรอบสองอ่ะ
อืม ครับ
มันพยุงให้ให้ไม้ลอยขึ้น
อืม
เธอเลยรอดมาได้เธอกับสามีเอาจริงรอดมาแต่มีบาดแผลทั้งคู่ฟังเสียงคุณกนกวรรณค่ะ
ตีห้าสิบห้าตื่นถึงเปิดประตูน้ำก็เต็มข้างนอกทีนี้เขาก็ เขาก็บอกว่าไม่รู้เสียงอะไรอะนะคือเขาทีนี้มันก็มันก็เสียงดังมากเลยมากระเทที่ที่ห้องนั้นทีนี้เราก็เราก็หาโทรศัพท์สักเครื่องนึงให้ได้อะให้จับให้ได้อะพอจับได้ พอจับได้เสร็จแล้วก็เราก็กระโดดพันนี้ทางสองคนกระโดดทีนี้ ท่วมประมาณเนี้ย ถ้าเราไม่ยืนอ่ะเราก็ตายเพราะว่าถ้านอนจริงๆอ่ะมันก็ตายอ่ะก็พี่ข้างๆก็เขาก็แบบว่าเขาขอความช่วยเหลือพอมองอีกทีนึงพี่เขาอ่ะลูกตาออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ น่ากลัวมากเลยยี่สิบกว่านาทีอ่ะที่เกิดเหตุนั้น มา เราคนนี้ออกมาได้ก็เจ็ดโมงเช้าครึ่งแล้วอ่ะ เขาบอกว่าเขา ลอยกับน้ำไปทีนี้เขาก็เลยหาต้นไม้ได้เขาก็เลย กอดต้นไม้ไว้ทั้งตีนทั้งมือเพราะว่าจะย้ายแต่ว่าค่าเช่า
โอ้โห
โอ้
คือ
น้ำแรกพาเกือบตายท่อนซุงทับน้ำสองพารอดชีวิตเอางี้ดีกว่า
ใช่ โอ้โอ้โหแล้วมีผู้เสียชีวิตเมื่อกี้ตอนเช้าเขาบอกว่าเสียชีวิตสองตอนที่จอยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่กลายเป็นแปดแล้วยังค้นหาอีกสามลองดูภาพปฏิบัติการที่เขาใช้โดรนนะฮะคุณผู้ชมใช้โดรนเนี่ยบินสำรวจความเสียหายแล้วก็ประสานว่าตรงไหนที่น่าจะยังมีบ้านคนถูกหินถูกดินทับอยู่จะส่งเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปสำรวจลองดูภาพมุมสูงเนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าครั้งนี้มันหนักหน่วงจริงๆ หากันเต็มที่โดรนที่อยู่บนฟ้าแจ้งเตือนลงมาแล้วเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปปรากฏว่าคุณผู้ชมเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตคุณโสพลทองใส แกบอกว่าล่าสุดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบรายแล้วนะจอยเก๋คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบรายและยังคงสูญหายอีกหนึ่งตอนนี้กำลังพยายามที่จะเร่งค้นหาเขาบอกว่าในจำนวนสิบรายเนี่ยนะฮะ คือมีทั้งชาวรัสเซียเพศชายหนึ่งรายเพศหญิงหนึ่งรายหญิงชาวไทยเป็นชาวสกลนครหนึ่งรายชาวเมียนมาผู้ชายสามผู้หญิงอีกสี่ในจำนวนนี้มีหญิงชราแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยล่าสุดคุณผู้ชม คือต้องแจ้งแบบนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นำร่างของทั้งสิบชีวิตออกจากพื้นที่ยังเหลืออีกหนึ่งที่เป็นหญิงชราป่วยติดเตียงยังค้นหาไม่พบและต้องยุติการค้นหาไปก่อนเนื่องจากว่าฟ้ามืดแล้ว วันพรุ่งนี้จะเริ่มเปิดปฏิบัติการค้นหาต่อเนื่องนะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เขาบอกว่าต้องส่งแรงใจไปถึงพี่น้องชาวภูเก็ตอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่แพ้ภาคเหนือเลยเพราะว่าโอ้โหภูเก็ตครั้งนี้แล้วดูนะมีแต่ดินโคลนทั้งนั้นเลยหลังจากน้ำไปเนี่ยเศษซากหินอิฐไม้แล้วก็โคลน
ค่ะ ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ